กรรมของชีวิตมนุษย์ มากนะคะ พระองค์บอกว่าการที่เราทิ้งอาหาร ทิ้งไปนะกินแบบกินทิ้งกินขว้างเนี่ยนะคะ ก็เท่ากับเรากำลังขโมยอาหารที่อยู่บนโต๊ะนะคะที่ควรจะเป็นของคนยากจน นะคะนี่คือว่าทำใช้แล้วทิ้งเลยค่ะนี่คือว่าเราไม่ได้คำนึงถึงคนอีกจำนวนมากนะคะคนจนอีกจำนวนมากนะนี่เป็นวัฒนธรรมของสมัยใหม่นะคะ รู้สึกคำพูดนี้กินใจมากนะก็เลยคิดว่าอยากจะให้มาเราได้เตือนสติตัวเราเองนะคะว่ารู้จักพอเพียงนะคะในเห็นให้เห็นนะคะวัฒนธรรมใช้แล้วทิ้งนิดหน่อยนะคะ ก็สัตว์ก็ได้รับผลกระทบด้วยนะคะ วัฒนธรรมใช้แล้วทิ้งหรือวัฒนธรรม K-pop J-pop นะคะก็จะเป็นลักษณะที่ว่า เอกลักษณ์ในฐานะที่เราเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะคะเราอยู่ในชุมชนนี้อาจจะมีความโดดเด่นแบบนี้นะคะเราอยู่ไม่ได้แล้วนะคะอัตลักษณ์ของเราจะต้องได้รับการ confirm ได้รับการยืนยันจากคนอื่นนะคะ ทำผมทรงนี้ต้องถ่ายไว้แล้วขึ้น Facebook นะคะขึ้น LINE แล้วคนอื่นก็กดไลค์มา กดไลค์คือกดชอบนะคะนั้นจะรู้สึกว่าวันนี้เรารู้สึกเป็นตัวเป็นตนได้ หัวเราะเนี่ยนะทุกคนเป็นหมดนะคะ ทุกคนเป็นหมดฉะนั้นเนี่ยไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนั่นคือว่าอัตลักษณ์นะคะสักมากพูดลึกกันไปพูดให้ลึกลงไปก็คือเรื่องศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ถูกมองข้ามโดยตัวบุคคลนั้นเอง นะคะโดยตัวบุคคลนั้นเองGen Y นะคะเหมาะจริงๆเลยตรงนี้นะคะเหมาะนะคะ Generation Y หมายถึงคนเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยนะคะสิ่งที่เป็นเขาเป็นเหยื่อนะคะเขาเป็นเหยื่อของสังคมในเวลานี้เขาเป็นเหยื่อของทุนนิยมในเวลานี้ฉะนั้นเราจะเห็นว่า ในทุกชุมชนที่เราเห็นก็คือว่าเด็กเล็กๆเด็กแค่ป.6 ป.ม.1 เนี่ยนะคะก็ ชอบกันนะคะเป็นสิ่งที่เนี่ยเราก็มองเห็นเราก็เฉยๆ นะคะบางยุคบางสมัยเรารู้สึกว่าเราทนไม่ได้แต่พอเมื่อ 2-3 ปี 4 ปีผ่านไปเราก็มองสิ่งที่เด็กจับมือกันเด็กใส่ชุดนักเรียนเลิกเรียนแล้วก็จับมือกันไปซ้อนมอเตอร์ไซค์กันไปแล้วก็ มันไปกันพูดอย่างนี้นะคะก็เฉยๆ เสร็จแล้วก็แล้วยังพูดว่าไม่นานก็ท้องออกก็ท้องก็เฉยๆ ใช่ไหมคะเราได้แต่พูดแต่เราไม่ได้ไปกระทำอะไรเลยนะพูดแบบในลักษณะเหมือนไป confirm เขาได้ซ้ำนะคะว่าเดี๋ยวก็ท้องเดี๋ยวก็ป่องแล้วยังไงคะ เนี่ยค่ะนี่คือลักษณะของวัฒนธรรมแบบ indifferent นะคะก็คือว่าได้แต่พูดนะคะงั้นก็จะเห็นนะคะว่าเด็กมีเพศสัมพันธ์เร็วขึ้นและปัญหาก็คือว่า มองชีวิตที่อยู่ในท้องว่าเป็น สิ่งที่ไม่พึงประสงค์ นะคะงั้นก็เป็นสิ่งที่เราเห็นนะคะผลกระทบที่ตามมา ปัญหาสำหรับผู้ใหญ่ก็คือเรื่องของครอบครัวแตกแยกนะคะมีมากขึ้น เรื่องนี้พระสันตะปาปาฟรานซิสพูดถึงเลยว่าเดือนตุลานี้พระองค์จะเรียกประชุมและสิ่งประเด็น agenda ที่พระองค์พูดจะคุยก็คือเรื่องของการทำอย่างไรที่จะ ให้ครอบครัวที่คริสตชนหรือครอบครัวที่มีปัญหาในเรื่องการหย่าร้างหรือแยกกันอยู่เนี่ยนะคะได้กลับคืนมานะคะนี่คือการที่พระองค์ได้พยายามที่จะคืนศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ให้กับคนที่ประสบความทุกข์ยากในการดำเนินชีวิตนะคะ พ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะมีมากขึ้นนะแล้วก็สถิตินะคะที่เป็นตัวอย่างนิดหน่อยเท่านั้นเองว่าผู้หญิงก็ยังได้รับผลกระทบนะคะ1 ใน 5ของผู้หญิงเนี่ยได้รับผลกระทบในเรื่องของการถูกล่วงละเมิดทางเพศตั้งแต่อายุ 15 ปีนะคะ1 ใน 3ของผู้หญิงเนี่ยที่ได้รับการอาจจะเป็นการทุบตีนะคะทางร่างกายตั้งแต่อายุ 15 ปี1 ใน 4ของเด็กๆที่เห็นพ่อแม่ทะเลาะกันในครอบครัวนะคะเห็นความรุนแรงในครอบครัว และสิ่งที่เป็นปัญหาของจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาระดับชาติเลยก็คือเรื่องยาเสพติดกับเยาวชนนะคะทั้งในโรงเรียนตอนนี้อยู่ในโรงเรียนแล้วนะคะรอบบ้านทุกบ้านทุกชุมชนมียาเสพติดเนี่ยนะคะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ ไงคะเราเฉยๆหรือเปล่านะคะเราเฉยๆหรือเปล่านะ ปัญหาการค้ามนุษย์นะคะปัญหาทั้งผู้หญิงทั้งเด็กนะคะและที่สำคัญปัญหาการค้ามนุษย์ที่ เรื่องไงคะคือเขามีเงื่อนไขความทุกข์ยากจากประเทศของเขามาแล้วนะคะจากภูมิภาคของเขามาแล้วนะคะแล้วก็พอเขาอพยพมาอยู่ในดินแดนใหม่ในที่ใหม่เนี่ยเราก็ถือประโยชน์จากความทุกข์ยากของเขานะคะก็คือว่า ปฏิบัติเขาเอาเขามาเป็นแรงงานนะคะก็ปฏิบัติเขาเหมือนเขาไม่เป็นมนุษย์นะคะอันนี้คือภาพนี้เป็นภาพที่โป๊ปไปที่เกาะลัมเปดูซานะคะที่ทางใต้ของอิตาลีนะคะเพื่อไปดูสถานการณ์ของผู้อพยพที่มาจากแอฟริกาตอนเหนือนะคะและพระองค์ก็ทุกข์ใจมากนะคะแล้วพระองค์ก็บอกว่าอันนี้แหละเป็นผลกระทบของ globalization of indifference นะคะ อันนี้คือโรฮิงญานะคะซึ่งพระศาสนจักรเราหลายหน่วยงานก็ทำการให้การช่วยเหลือนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นแค่ปลายทางนะคะแต่ว่าเราพระศาสนจักรมีความตั้งใจในการทำงานในลักษณะที่ทำงานอย่างเต็มที่แต่ว่าในระหว่างทางนี่ไงคะคือไอ้โครงสร้างที่มันเอาเปรียบเขานะคะมันปฏิบัติต่อเขาแบบที่เขาไม่เป็นมนุษย์เนี่ยค่ะนะคะนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง และที่สำคัญนะคะเรื่องของผู้สูงอายุประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมของผู้สูงวัยนะคะพวกเรานี่ก็สูงวัยกันแล้วนะคะในอีกช่วง10 ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะสิ่งที่โป๊ปฟรานซิสบอกนะคะโป๊ปชูประเด็น2กลุ่มในเวลานี้คือ Young Generation กับ Elderly นะคะ เยาวชนและผู้สูงอายุเขาบอกว่าผู้สูงอายุเนี่ยมักจะถูกมองข้ามแต่ว่าผู้สูงอายุเป็นคนที่ มีปรีชาญาณมีประสบการณ์มากนะคะมีคุณค่ามากไม่ใช่อยู่ไปวันๆหนึ่งเพื่อรอความตายนะคะผู้ใหญ่สองท่านที่ใส่เสื้อสีส้มนี่เป็นผู้สูงอายุนะคะก็เป็นครูนะคะแล้วก็เกษียณแล้วก็เป็นผู้สูงอายุที่ตอนนี้ก็ทำงานอย่างอุทิศตัวนะคะยกตัวอย่างแบบนี้นะคะว่าเนี่ยค่ะผู้สูงอายุมักจะถูกทอดทิ้งทั้งๆที่ช่วงวัยของเขาตั้งแต่ 20 มาจนถึง 60 70 80 เนี่ยเขามีประสบการณ์ชีวิตมากแต่เรามองข้ามเขานะคะพระสันตะปาปาเรียกร้องว่าเราจะต้องเชื่อมผู้สูงอายุ กับเยาวชนให้ได้ นะคะเชื่อมนะคะต้องจับคำนี้ไว้ดีนะก็บอกว่านะคะผู้ใหญ่พวกนี้เขาบอกว่าเขาต้องการเป็นเหล้าองุ่น ที่มียังคงมีรสชาติที่หอมหวานมาก เหล้าองุ่นมันต้องหมักไว้หลายๆปีใช่ไหมคะหมักเกือบเป็น100 ปีถึงจะอร่อยนะคะนี่คือสิ่งที่ เขานี่คือ characteristic หรือคุณลักษณะของผู้สูงอายุนะคะมีความหอมหวานมากนะคะมีชั้นมีเชิงมีหลายอย่างนะคะที่เราจะต้องเรียนรู้จากเขา นี่ค่ะ culture of indifference นะคะ และไงอ่ะ แค่นี้เองนะคะและไงล่ะนะคะ ศาสนาไม่ต้องแล้วความเชื่อไม่ต้องแล้วนะคะ การเมืองดีกว่า เล่นการเมืองเล่นการเมืองแบบสกปรกดีกว่านะคะ อันนี้เป็นการ์ตูนนะคะถามว่าเรื่องของภาวะการขาดอาหารในโลกนะคะของอย่างเช่นในแอฟริกาคนแอฟริกาถามว่าเอ๊ะอาหารแปลว่าอะไรอะ ไม่รู้จัก อาหารคืออะไร นะคะ ประเทศนี้ถามว่าไอ้ภาวะการขาดการไม่มีนั้นคืออะไร สาระถามว่าไอ้คนที่อยู่ คนที่เหลือของโลกคือใครอะนะคะ โลกอาหรับก็บอกว่า เอ๊ะความคิดมันคืออะไร ความคิดเห็นนะคะ คือเนี่ยค่ะมัวแต่ถกกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะมัวแต่ถกอยู่อย่างเนี้ยเราก็เห็นรัฐบาลของเราก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน เรื่องจำนำข้าวเรื่องอะไรต่อมีอะไรนะคะเป็นวาทกรรมอยู่แค่นี้แต่ว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดผลกระทบต่อประชาชนเนี่ยนะคะไม่ได้ไปถึงเลยนะคะ นะแล้วก็อีกเรื่องคือเรื่องของโซเชียลมีเดียนะคะโซเชียลมีเดียนะที่มัน bombard คือมันสร้างมันเปลี่ยน วิธีคิดและจิตใต้สำนึกของเรานะคะแล้วมันก็ทำให้เราเป็นวัตถุนะคะ เรื่องการรับรู้นะคะอันนี้คนเนี่ยนะคะก็ทะเลาะกันแต่ว่าสิ่งที่มีเดียนำเสนอแค่นี้ค่ะ นะคะ สิ่งที่เป็นเหตุเบื้องหลังและผลกระทบต่อจากนั้นไม่เคยนำเสนอต่อเลย นะคะ สื่อมวลชนบ้านเราก็บ้าเป็นเรื่องๆใช่ไหมคะบ้าทำไม นะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่ เนี่ยค่ะมันก็สะท้อนในเรื่องของ จริยธรรมของคนทำหน้าที่สื่อด้วยนะคะ ที่สุดแล้วโป๊ปถามว่าใครคือพี่น้องของเราพี่น้องของเราอยู่ที่ไหนนะคะนี่คือสิ่งที่พระเป็นเจ้าถามพระเจ้าถามนะคะ อันนี้ไม่ใช่คำถามที่จะถึงทุกคนนะคะแต่ว่าเป็นคำถามที่ไม่ใช่เป็นคำถามที่ถามกลับไปสู่ผู้อื่นนะคะแต่เป็นคำถามที่กลับมาถึงเราทุกคนนะคะเราทุกคนเลยนะคะ แล้วก็นี่คือพระองค์บอกว่าต่อไปนี้เราต้องสร้างวัฒนธรรมของการเผชิญหน้านะคะพระองค์พูดหลายรอบมากพระองค์พูดกับคนที่บรรดาสมณทูตนะคะที่เข้าเฝ้าบอกว่าต้องเป็นสะพาน ต้องเป็นสะพานนะคะล่าสุดเนี่ยเมื่อไปงาน World Youth Day เนี่ยพระองค์ก็พูดกับบรรดาพระสังฆราชของบราซิลเหมือนกันว่าต้องทำหน้าที่เป็นสะพานสะพานนะคะเป็นสะพานหลายอย่างนะคะสะพานในลักษณะของการช่วยเหลือสะพานในลักษณะการบางทีเราต้องแบกเขานะคะสะพานต้องการลักษณะการที่เราต้องเข้าไปประคองก่อนนะคะ ในลักษณะหลายๆแบบในการยื่นมือไปช่วยเหลือนะคะในการที่จะดึงเขาขึ้นมาจากสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่นะคะนั้น มีการกระทำหรือว่ามีรูปแบบของการเป็นสะพานเชื่อมนะคะได้หลายรูปแบบเลยทีเดียวนะคะก็เป็นสิ่งที่พูดถึงโป๊ปยอนที่ 23 ก็ขอแถมโป๊ปฟรังซิสไว้ด้วยเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะเป็นเรื่องสำคัญเลยว่าพระองค์พูดอยู่2หลักคือเรื่องของ2เรื่องคือเรื่องของการเสวนานะคะการเสวนาและการทำหน้าที่ทุกคนต้องทำหน้าที่เป็นสะพานที่จะเชื่อมให้เกิดการ ร่วมกันร่วมมือกันนะคะก็ขอบคุณมากค่ะใช้เวลาเยอะทีเดียวนะคะ
คุณอัชราสมแสงสวงผู้อำนวยการแผนกยุติธรรมและสันติมากนะครับที่มาให้เราได้เหมือนกับไม่ต้องไปนั่งเรียนแสงธรรมก็ได้มา <laughs> รับรู้เกี่ยวกับเรื่องคำสอนด้านสังคมที่มีประโยชน์กับพวกเรามากๆนะครับก็เพื่อจะเป็นการไม่เสีย